ส่วนผสมของแกงหวายมื้อนี้จ้ามาเบิ่งมื้อนี้เฮาได้ผลืออันนี้ หวายแซ่แข็งหวายแซ่แข็งตั้งแต่อัน ห้าหกเดือนแล้วได้ค่ะนี่นะ นี่ แซ่ซื้อมาแล้วก็อันต้มต้มสิบห้านาทีจ้า แกะต้มสิบห้านาทีแล้วก็แพ็คแซ่แข็งไว้แบบนี้จ้าเอาออกมาแกงนี้รสชาติคือเก่าเลยค่ะแนะนำเลยค่ะนี่เหมาะสำหรับผู้อันผู้เลอที่ไปอยู่ไกลๆและต้องการเก็บหวายไว้กินด้วยค่ะนี่ แนะนำเลยค่ะวิธีนี้อันนี้ยังใส่ได้ค่ะนี่เอ็ดเป็นแพ็คๆพอดีหม้อจ้ะ เครื่องแกงเฮากะ มื้อนี้ก็มีอันนี้ค่ะเนี่ยมะคิด โฮซิเคอร์อ่านข้าวเบอร์จ้ะแล้วก็นี่ผักสะแงะนี่ผักสะแงะเฮ้ยเริ่มมีกลิ่นผักสะแงะก็มีต้องเสิร์ฟด้วยค่ะ ผักสะแงะมันกะละหายะนิดนึงอืม แล้วก็มื้อนี้เสิร์ฟปลาดุกค่ะ แล้วก็นี่อันนี้น้ำน้ำเบอร์ยะนางค่ะแล้วก็มาเบิ่งผักเฮามื้อนี้ค่ะหลายหลายนี่ ย้อนมาโบกอันนี้ก็ผักสะแงะอันนี้ผักอีตู้จ้ะเห็ดหูหนูเห็ดขอนขาวและก็ผักหวาน อันทรงกักโตทรงโรคระบาดแบบนี้นะกินผักเด้อ กินผักเพิ่มเสริมภูมิต้านทานจ้ะเครื่องปรุงเขาก็มีมีเพลอมีเกลือ น้ำปลา กับน้ำปลาแดะจ้ะนี่เนี่ยน้ำปลาแดะต้มไว้ ไปไปเบิ่งวิธีการแกงกันจ้ะ มาค่ะอันนี้ น้ำหนึ่งลิตรจ้ะ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรแล้วก็อัน น้ำเบอร์ยะนางหนึ่งถ้วย เพื่อได้น้ำเบอร์ยะนางหลายก็เซอร์หลายจะได้อันคนสำเร็จก็เซอร์ได้เลยเด้อค่ะ อ่า เอา ตั้งไว้ให้เดือดจักน้อยจ้ะ เอาละ น้ำเห็นปะค่ะ น้ำเริ่มระเดือดแล้วล่ะ เฮากระเซอร์อันนี้ค่ะ พริกแกง ที่เฮาไปตำเพื่อมันละเอียดเด้อค่ะนี่ เซอร์ตอนมันยังมีเดือดเด้ออันเขาเบอร์มันละได้มีติดเป็นก้อนจ้ะ เซอร์ตอนมันคือละเดือดหั่นนะ นี่เซอร์ลงไป ปลาดุกเนี่ยการเซอร์เด้อ บัดทีนี้ก็ปรุงรสเลยจ้า เสื้อพริกแกงกับปรุงรสนี่ เสื้อเก๋อ ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาแดก หนึ่งทัพพีครึ่งจ้ะ เสื้อหวายลงไป เสื้อผักซุปเนี้ยลงไปจ้ะ เห็ด เห็ดหูหนู บัดทีนี้ก็ซีมซะก่อนเด้อค่ะ ซีมซะก่อนจังเสื้อป่าลงไป แกงวายนี่ขาดไม่ได้จ้ะขออนุญาตจักน้อยเด้อนี่ผงชูรสจากนิดเดียว เครื่องซ้อนเครื่องผงชูรสเครื่องซ้อนซาจ้ะ อืม นัวขึ้นมาทันทีเลย ปลาจ้ะ เอาลงไป วันนี้กัดปลาให้มันเดือดจักหน่อยจ้ะ น้ำเดือดแล้วปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ ก็ใส่ผักต่างๆลงไป ที่เหลือเลย เซอร์ผักที่เหลือลงไปจ้ะ กดกดกดซื้อๆเด้อ อืม อ๋อ แค่นี้กันแล้วแล้วจ้ะ แกงหวายเบิ่ง โอ้เป็นเลยเป็นตะกินบ่เฮ้ยเป็นตะกินกันนาดเลย <laughs> ไปไปตักกินข้าวกันจ้า แล้วแล้วจ้า นี่ แกงหวายเซอร์ซับปะปีผักจ้าผักหวานเอ่อยอดมะโบบ เห็ดขอนขาวเห็ดหูหนูเนี่ย ผักอีตู้โอ้ยเซอร์สารพัดผักจ้ะซิมซะก่อนเครื่องปรุงก็มีหลายเด้อง่ายๆแกงอีสานจ้ะ โอ้ย สุดยอดค่ะขมปะล่ำปะแลมขมอล่อมอล่อม นี่ค่ะ หวายแซ่แข็งจ้าเอามาแกงก็ยังได้รสชาติคือเก่าแซ่บโน่คือเก่าจ้า อืม อัน ผู้เลอเอ็ดงานไก่บ้านหาซื้อหวายไม่ได้กะซื้ออย่างนี้ละค่ะอันเมื่อบ้านเธอเลิกอะซื้อมาเซอร์สองฟีตไว้จ้ะ ซื้อมาต้มเซอร์สองฟีตไว้เนาะโอ้กินได้เมดปีจ้ะกินได้เป็นปี นะโอ้แซ่บแท้ กินปลาดุกคำใหญ่ๆจ้ะ โอ้ย โอ้ยโหเฮ้ อืม อืมสุดยอดปลาดุกแซ่บๆ อืม อ่ะ อืม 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 แซ่บค่ะอืม แกงเธอเลิกกับแซ่บจ้ะ ไม่ต้องเสิร์ฟเผลอยุ่งยากเสิร์ฟแค่นี้ละค่ะเครื่องปรุงกันหน่อยเนาะอ่ะ อันมื้อนี้กะ ป้าปูขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนเด้อจ้ะจะกินข้าวกับอันแกงหวายจ้านี่ แซ่บๆจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะสวัสดีจ้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ